หนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งคือจิตว่างจากอารมณ์ชั่ว ทำอย่างนี้ได้ทุกวัน มีอานิสงส์ดีกว่ากว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา นี่ท่านไม่ได้หมายความว่าพระหรือฆราวาสนะคนที่ทรงจิตดีเนี่ยเหมือนกัน พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาบวชร้อยปีไม่ใช่อายุร้อยปีนะ บวชร้อยปีรักษาศีลทุกสิกขาบทบริสุทธิ์หมดไม่มีบกพร่อง แต่ไม่เคยเจริญสมาธิจิตเลยมีอานิสงส์ไม่เท่ากับท่านที่ทรงสมาธิจิตจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งแต่ทำได้ทุกวัน นี่เห็นไหม <coughs> นี่พวกเราเป็นนักบวชเนี่ยไปเห็นฆราวาสเขาอย่านึกว่าเราดีกว่าเขานักนะ เวลานี้ฆราวาสที่เขาดีกว่านักบวชเยอะแต่ผมไม่พูดว่าดีกว่าพระถ้าพระนี่ท่านดี แต่นักบวชนี่ไม่แน่ <coughs> นักบวชไม่ใช่ว่าดีเสมอไปถ้านักบวชที่บวชทำใจเป็นพระแล้วนั่นเราเรียกกันว่าพระคือต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันนี่ท่านไม่เรียกพระหากว่าเจริญพระกรรมฐานด้วยความเต็มใจฉันเรียกพระว่าพระโยคาวจร แปลว่าผู้ประกอบความดีเพื่อความเป็นพระ ตอนนี้ก็ดีหน่อยหนึ่ง